อ่ะก็ต้องกราบนะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมบิ๊กซ่าคนเดิมนะครับวันนี้ก็ มาอยู่ไม่ใช่สิ ก็มาแกะกล่องนะฮะ เออมันเป็นของเชี่ยอะไรวะ ของ Music ดี เจ หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ M อะไร วี แปด เขาเรียกว่าอะไรวะ รุ่น Music ดี เจ หรือเปล่ามันชื่อรุ่นอะไรวะขออ่านแป๊บนะครับ Music อะไรวะ รุ่นอะไรไม่รู้นะครับใครใครรู้เอาเป็นว่าคอมเมนต์หน่อยนะครับโอเคเรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับ เราจะไม่รีรอ โอเคเดี๋ยวมันเปิดยังไงผมผมต้องใช้มือเดียวเปิดเนี่ยโอ้ <laughs> ราคาอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบนะครับค่าขนส่งนี่ผม รวมเป็นสี่ร้อยสามสิบ โอเคโอ้ยข้างในกล่องนะครับนี่นะครับข้างในกล่อง นะครับโอเคเราจะดึงมันออกมาอุ้ยสายสวยอะเฮ้ย คุณผู้ชม โอ้โหดูสายครับ ดูดูสายโฟกัสโฟกัสโฟกัสเชี่ยกล้องกาก เชี่ยแล้วไง โฟกัส แป๊บนึงนะแจ๊ะเออมันต้องกดอย่างนี้นะแจ๊ะ โฟกัส โฟกัสดิ โฟกัสไม่ได้ว่ะเอาเป็นว่ามันเป็นสีน้ำตาลแล้วกันเนาะเออเอ้ยมันมี เยื่อหุ้มตรงนี้ด้วยโอ้ เอ้ย ถอดดิเฮ้ย ถอดอี